สวยไหมคะเพื่อนๆ กำลังเปลี่ยนสีกำลังงามเลยค่ะ พวงคาม สวยมาก มีน้องผึ้งมาเก็บน้ำหวานด้วยนะคะ ส่วนต้นข้างๆนี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเรียก เรียกอะไรนะคะเนี่ยค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ โยไม่แน่ใจว่าเรียกต้นอะไรนะคะ ดอกคล้ายๆอัญชันเลยนะคะ เดี๋ยวโยจะพาไปดูพวงคามริมน้ำนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ พวงคามริมแม่น้ำ สวยไหมคะ อยู่ติดแม่น้ำเลยนะ สวยมาก ก็จะมีเสียงรถนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะ นะคะ ดอกบัวสีนี้แปลกๆไหมคะเพื่อนๆ คือดอกเขาจะเป็นสีดำ ช็อตเด็ดของวันนี้คือเราเจอเห็ดค่ะ เห็นไหมคะ กินได้ไหมเนาะ มีสองดอกคู่กันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไร สวยมากเลย